สวัสดีค่ะ หนูยุวบรรณารักษ์อารยา วันนี้ขอนำเสนอ บทความเรื่องอาหารมื้อเช้าเป็นอาหารมื้อ อาหารที่สำคัญ โดยทุกเช้าทุกคนต่างรีบเพื่อออกไปเรียน หรือไปทำงานอาจทำให้หลายคนละเลย อาหารเช้า แต่รู้ว่าแต่รู้ไหมว่าอาหารเช้าเป็นอาหารมื้อสำคัญกว่ามื้ออื่นๆ เพราะการกินอาหารเช้าจะช่วย เติมท้อง ที่ว่างมาทั้งคืนของเรา ที่สำคัญ เมื่อตื่นนอนในตอนเช้า ระดับน้ำตาลในเลือดจะต่ำ เมื่อลุกขึ้น เมื่อลุกขึ้นเคลื่อนไหวทำกิจกรรมต่างๆ ก็จะรู้สึกหิว อาหารมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดสำหรับการการให้พลังงานตาม หลักโภชนาการอาหารทุกมื้อ สำคัญควรกินอาหารทุกมื้อใน ปริมาณที่เพียงพอกับความต้องการของ ร่างกาย อาหาร อาหารเช้ามีประโยชน์ต่อร่างกายดังนี้ หนึ่ง อาหารเช้าช่วยควบคุมน้ำหนักได้ สอง ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเส้นเลือดสมองและโรคหัวใจ สาม จะช่วยให้ระดับความเข้มข้นในเลือด จืดจางลง สี่ ลดโอกาสเกิดโรคนิ่วในถุงน้ำดี ห้า อาหารเช้า กระตุ้นพลังสมอง ขอขอบคุณความรู้ดีๆจากการส่งเสริมความรอบรู้และสื่อสารสุขภาพกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุขขอบคุณค่ะ